ก็จะมีคอมเมนต์นะครับที่ผมวิเคราะห์งานนะครับและพูดถึงปัญหาครับก็จะมีคนที่น่าจะเป็นช่างนะครับ ก็จะมาสายปฏิบัตินะครับก็จะถามผมว่าดีแต่วิเคราะห์ทำงานไม่เป็นนะครับเดี๋ยววันนี้เราไปคุยกับหัวหน้าช่างโดยจะไม่มีการเตรียมครับว่า ตั้งแต่มาทำงานกับผมมันเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวไปชมเลยครับนี่ก็คือช่างบานนะครับเป็นหัวหน้าช่างของที่นี่ช่างบานมาทำงานที่นี่ช่างบานทำงานเป็นมาแล้วถูกไหมครับ
ครับ
เคยรับเหมาบ้างมาแล้วบางส่วนถูกไหมครับ
ครับ
ทีนี้ช่างบานมาทำงานกับผมเนี่ยในฐานะที่ช่างบานคุกคีกับผมเนี่ยนะครับผมทำงานเป็นไหม
เป็นครับ
แล้วใครเป็นคนสอนช่างบานในเรื่องของการทำงานและการปฏิบัติ
ลูกพี่หมดเลยครับ
ผมอีกนิดนึงนะ เวลาผมทำงานเมื่อเทียบกับช่างปกติผมคิดได้เร็วทำงานได้เร็วหรือช้าฝ่าหรือดีแต่บอกครับ
ยังไงนะฮะฟังไม่เข้าใจ
อันนี้เดี๋ยวปิดเสียงโทรศัพท์ก่อนอ่ะอันนี้ปิดคือช่างบานมาทำงานที่เนี่ยนะครับผมทำงานเป็นไหมและถ้าเทียบปกติผมทำงานเร็วหรือช้าผมคิดเร็วหรือคิดช้าเดี๋ยวไปถามหัวหน้าช่าง
อ่า พี่บูทำงานเร็วมากครับ ไม่ช้าคิดเร็ว ติดปัญหาตรงไหนลูกน้องถามปั๊บแกไปเคลียร์ปัญหาให้ตลอดเลยครับ
อีกคำถามหนึ่งเวลาลูกค้าแค่ ส่งรูปมาให้ผมดูผมวิเคราะห์ปัญหาได้เลยไหม
ได้เลยครับ
ปัญหาที่ทีมงานติดปัญหาหรือว่าเรื่องยากๆที่แก้ไขไม่ได้ผมแก้ปัญหาได้ถูกไหม
ได้เร็วหมด
อย่างผมยกตัวอย่างผมวิเคราะห์งานผมเอาเราทีมช่างทุกคนไปวิเคราะห์หน้างานแก้ปัญหาผมยิงคำถามถามช่างในคำตอบผมมีอยู่แล้วทุกครั้งถูกไหมครับ
ครับ
แต่ผมต้องการให้ทีมงานเก่งผมก็เลยถามมาไล่บี้ที่ช่างทีละคนว่าคำตอบนั้นคืออะไรแก้ไขยังไงทุกครั้งถูกไหมครับ
ถูกครับ
นี่ครับท่านก็ลองฟังจะได้หายข้องใจครับผมทำงานเป็นหรือเปล่าหรือว่าดีแต่ทฤษฎีนะครับเดี๋ยวยังข้องใจเดี๋ยวผมพาไปให้ดูหัวหน้างานอีกคนหนึ่งครับว่าข้อเท็จจริงเป็นยังไงนี่มาเจอแล้วครับกำลังทำงานกันอยู่พอดีเลยบนหลังคาอ่ะช่างโบ้เดี๋ยวสัมภาษณ์หน่อย ช่างเหน่งทำงานเก่งไหม
เก่งครับ
เนียบไหมรายละเอียดหันมองกล้องหน่อยเนียบไหมช่างเหน่ง โอเคช่างเหน่ง พอดีว่ามันมีเหมือนคนที่เขาสงสัย ว่าเวลาผมวิเคราะห์งานและคิดนะครับเขาสงสัยว่าผมเนี่ยทำงานเป็นไหม ทำงานเป็นหรือเปล่าดีแต่พูดหรือเปล่าทำงานเป็นไหมหรือว่าดีแต่บอกช่างใช้ลูกน้องทำงานช่างเหน่งตอบที่ว่าผมทำงานเป็นไหม
ทำเป็นครับ แล้วก็คิดเร็วด้วย
นี่ครับพี่นะ
ลูกน้องคิดไม่ทันทำให้งานออกมาเร็ว
งานออกมาเร็วทุกครั้งที่มีปัญหายากๆผมให้ทีมงานวิเคราะห์ก่อนโดยทุกครั้งเนี่ยผมมีคำตอบคอยอยู่แล้วแล้วผมจะให้ทีมงานเป็นคนวิเคราะห์ว่าคำตอบนั้นถูกหรือผิดจริงป่ะช่างเหน่ง
จริงครับ
งานที่ทีมงานผมคิดช้าๆผมนั่งคอยฟังคำตอบอยู่ด้านล่างทั้งหมดมีคำตอบอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เนี่ยครับนี่เป็นการฝึกทีมงาน แล้วทุกครั้งเนี่ยที่ผมพาช่างผมไปวิเคราะห์งานหรือแก้ปัญหางานเนี่ยผมมีคำตอบให้ช่างผมอยู่แล้วว่าปัญหาเกิดมาจากอะไร แต่ผมจะให้ช่างผมทุกคนเป็นคนคิดและวิเคราะห์ออกมา แล้วผมจะเสริมให้ในส่วนที่ขาดหายไป หรือสิ่งที่เขาไม่รู้เพื่อให้มีประสิทธิภาพที่สุด เดี๋ยวฟังผมสัมภาษณ์ช่างเหน่งอีกครับ ช่างเหน่งมีประสบการณ์มาจากที่อื่นเป็นช่างมาอยู่แล้วถูกไหมครับ
ครับ
แต่นี่เราจะไม่พาดพิงหรือว่าเราทำงานที่ไหนเราจะไม่ยังไงเนาะสไตล์การทำงานของผมเนี่ยเมื่อเทียบกับช่างทั่วๆไป ช่างถ้าลงมือปฏิบัติเองเร็วหรือช้าหรือยังไงช่างเหน่งลองบอกนิดนึง
เร็วครับ
เร็วในที่นี้เร็วและดีไหม
ดีครับ แล้วก็รายละเอียดจะเยอะครับกว่าที่อื่นๆที่ทำมา
โอเคครับ ทีนี้ก็ คงจะเป็นเครื่องยืนยันได้แล้วนะครับ แต่ถ้า ยังสงสัยในตัวผมอยู่นะครับ ให้ย้อนดูใน2แฟนเพจนะครับ ย้อนหลังนะครับ สัก10 ปีนะครับ ในขณะที่ผมยังเป็นแค่ช่างธรรมดายังไม่มีทีมงานนะครับท่านลองดูนะครับ และก่อนที่ผมจะไปเรียนต่อนะครับ ช่างลองดูว่า ผมผ่านอะไรมาเยอะแค่ไหนนะครับ อย่านะครับ เอาอายุตัวเองเป็นตัวตัดสินคนอื่นนะครับ วัดกันด้วยฝีมือครับ